วันนี้นะครับมาดูฝังท่อให้น้ำมันไหลลงคลองครับ มันเป็นคลอง ก็เอาไมโครมาขุด ท่อขนาด40ใช้แรงคนสองคนอยู่ข้างล่าง ใช้แรงงัด ให้มันเข้าสนิทนะ หลังจากคลองที่ขุดลอกใหม่นะครับพอมันสูง มาแล้วระวังเด้อ ความลึก ก็ประมาณ4 เมตรครับ พูดถึงประมาณ3 เมตรครับ3 เมตรกว่าๆนะครับ
ลงอีกน้อย ลงอีก อ๋อ เดี๋ยวเลย เอ๊ะมือมันไม่เนี่ย
มาอีกแล้ว เด้งดึงเด้งดึง อีกท่อนหนึ่งอีกเหลืออีกท่อนหนึ่งก็ไม่เต็มนะ ไม้สองท่อนนะพอดี
อันนี้ก็ได้ต้มเกี้ยง เนี่ยเขาป้าไหนแต่นวดเนี่ยไป เราไม่ได้ไหน
รัวดิน
เสียเวลาเนาะให้เขาถมฝั่งนี้เราโอ้ตรงนี้มีอะไรบังเลย
ถ้าเราใส่ไม่ เวลาเราถมก็มันไม่เต็มกลัวดินมันมา มันก็ต้องได้แล้วเนาะก็จำเฮ้ย
อาจจะมีถุงปุ๋ยให้เขาถมรอก่อน
ให้กระทมรอทั้งนี้ก่อน ไม่นานี่อยู่
แม่เลย
แม่ก็แม่ โยกเนี่ยจน ต้องตราเลยทุกคนดูเจ็บเจ็บฟัง ลงเลย
งูเรื่องน้องน้องคุณจะเจอกันนุ่นเนาะ
นอกจากจีนบอกว่าจะไม่รักโลกโลก
จะบ้านแต่แยงมือโปร บ้านแต่แยงเนี่ยแกเขาจะไอ้ใครอยู่กับเตี้ยเขาจะไหน
มือก็สลิงใหญ่
ตัดสลิงเจนพังแรง
ปักกระบาล
โอ้ย
ตุงปุ๋ยไปวางตรง รอยโต มาเลยลูกพี่ มีดาวติ๊กต็อกมาช่วยด้วย <laughs> งานหนักเลย
นั่นคลิปมวย
งาน
มามั่นเจียงนี่หามนึกมือ
<laughs> ดาวติ๊กต็อกวันนี้งานหนักเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเอาเลย
คุณเฮ้ยจะดึงมันคง
ผมเลย
ไม่เหลือแค่หนังเต้า
<laughs>
โอ้ยนี่ก็เสื่อมใจใครอยู่ นี่คลิปมวยอาทิตย์แต่มันเธอด่าสูตรนะ มันเม่นด่าสูตรปลอมนะ
เออ
อันนี้มาเมื่อนจริงอ่ะนี่คลิปที่จานที่สุดเลย
วันนี้แมคโครขุด เป็นเจ้าสุดท้ายนะครับเป็นเจ้าที่สี่นะครับวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อกลางวัน ถ้าขุดแต่เช้าก็เสร็จนะครับแต่วันนี้มัน ขุดจนเที่ยงแล้วนะ ก็กำลัง ขุดวางท่ออีกเจ้าหนึ่งครับ ก็จะได้ระดับแล้วมั้ง งานวัน แบตหมด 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 ฝังท่อนะครับ ฝังท่อระบายน้ำลงคลองนะครับ จากที่นา นี่ครับท่อ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ เจ้าที่ 4 นะครับ วันนี้แมคโครทำงานวันเดียวนะครับ ไม่ถึงวันนะครับ มาเกือบเที่ยงแล้ว มาขุดวางท่อนะครับ จากที่นาลงสู่คลองนะครับ สี่เจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มนะครับ ก็เสร็จทำงานวันหนึ่ง ก็ได้หมื่นครับ 10,000 เจ้าละ 2,500 ครับ ส่วนเจ้าของนาเจ้าของท่อเราก็ซื้อท่อเขาก็ 2,000 กว่าๆ นะครับ ท่อ 30 นี่ก็ 230 บาท ถ้าท่อ 40 200 ท่อละ 270 นะครับ คูณดู คนละเก้าท่อน เก้าท่อนครับ แล้วก็ค่าแมคโครอีก 2,500 ครับ ทำเองไม่ได้เนาะ ใช้แรงคนไม่ได้ครับ ต้องใช้เครื่องจักรมาช่วยนะครับ ก็ต้องลงทุนกันนะครับ ชีวิตของชาวนาเรานะครับ ประทังชีวิตเนาะ ทำทุกอย่างครับ อาชีพเราเนาะ ทำนา แล้วก็ยังหวังจะสูบน้ำนะครับ จากคลองลงมาเข้านานะครับ หรือว่า สูบเบิกน้ำจากนาลงคลองครับ ระบายน้ำ